สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS ฮือฮาลิซ่า Blackpink ผมสั้นแล้ว ลุคสนามบินล่าสุด ดูเท่และหล่อเวอร์ เดินทางกลับถึงประเทศเกาหลีอย่างปลอดภัยสำหรับลิซ่า Blackpink หลังจากจบทัวร์คอนเสิร์ต Born Pink ที่สหรัฐอเมริกา โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลังจากที่ลิซ่าปรากฏตัวที่สนามบินอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ ต่างมีแฟนคลับและสื่อไปรอต้อนรับและเก็บภาพเหมือนทุกๆครั้ง และต้องตะลึงอีกครั้งเมื่อลิซ่าปรากฏตัวด้วยลุคสุดเท่ที่ตอนนี้ผมสั้นแล้ว งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนลั่นปากลุคนี้เธอหล่อสุดๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ